มึงนิ่งๆ มึงเข้าหรือยัง
กูกำลังบันทึกอยู่ เข้าอะไรกูกำลังเข้าอยู่ หน้าจอไม่ได้ ฟ้าไง เชียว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  เชียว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  เดี๋ยวใส่เองใส่เอง พร้อมแล้วล่ะพร้อมอยู่ในห้องละ ไปสั่งดิกูสั่งเองได้เด่น ตึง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  โหลดอีกแล้วไอ้เชี่ยโหลดอีกแล้ว โอเค
ยังบักเทพนิวุฒ
นี่
เร็วๆ
เออเดี๋ยวฉันอยู่ไอ้เหี้ยโง่ฐานวะ เออนี่ไม่ได้ ไม่ตาย
ว่าหมดคาบเรียนเนอะ
เรื่องวิลลี่มังวานอ่ะ
เออ
อ่ะได้เอามาได้เหี้ย
โอเคดีเลย
กู
โอเคดีเลย โอเคดีเลย
เกม3 เป็นรอบ กำลังเสียง แต่ต่อไปนั้น กดสร้างไปแล้วผม
มึงสั่งของเลยวะเนี่ย
เออ
เจ๊ยูวา
เฮ้ยสองตอนมาก่อนเลย เฮ้ยใส่นะสู เชิญมาเชิญมาเลยเชิญมาเลย เชิญลงไปละ เชิญเร็ว
ทำไมกุฏิสั่น
เชิญเร็วบอกกู เออบอก เชิญเร็ว
เดี๋ยวกูเชิญมันเองกูต้องเชิญเนี่ย
เชิญเราเชิญเราเชิญเองกันแหละ
ใครอ่ะ
อาจจะวิ่งนิดนึงก็ได้เออก็ปิง ตึ๊ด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 
กูส่งของตัวไปแล้ว
เฮ้ยบอกไป
เริ่มแล้ว เบิ่งมันมา
นี่ยากอยาก เดี๋ยวไหนยินเออ สองหนึ่ง ปึ้ง
เจ็บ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 
มา
มึงเอาเหมือนหมู่บ้านบ่
เออได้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 อ่าได้ อีโหดอีโหดอีโหด อีโหดอีโหดอีโหด โอ้แม่งหมดปืน เชื่อว่าเป็นดิ
โอ้เสียงขวัญจะมาบ้านอยู่
ขอจอก่อนนะ ขอคนเดียว
เอาแค่ละคน
เออเดี๋ยวสิว่ายาก ขอได้ลงเคลียร์แบบนึงครับนึง นี่เออได้ละ ผมความมาด้วยเอ็ดกู
เน็ตก็หัว
เอ็ดโอ้ยกู เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูวะ
คนรัว เน็ตเข้าบวก
เฮ้ยเชี่ย การโคโน่เออ
วิเน็ตก็บวก
เออหัวแตก
เดี๋ยวเทพเน็ตก็บวก
ขาเราประกันอ่ะเหลือคนเดียว
เดี๋ยวนี่ก็บวก
ไปเร็วเลยไปเลย ใครข้างหลังวะ เฮ้ยพี่เสียบอกว่าเฮ้ย เกือบละ
แดงก็บวก
โอ้ยยิงตายสักคนยิงตาย เกือบตายแล้ว
บวกของแท้ ไอ้สัตว์เน็ตกูก็บวก อย่าผมยิงอย่าผมยิงเน็ตก็บวก
กูถึงก็บวกแล้ว พัดยาแล้วด้วย โอ้ย พัดมาแล้วกลับบ้านอยู่ วิ่งตายดิตายดิ เอง
ดวนดวนบ่ให้สองอ่ะดวนบ่เยสบักกอนเห็นให้ไหนกับเทพ
ประกันตายแล้วตัวหนึ่ง ประกันตายละเดี๋ยวประกันเดียว
บักได้ตาย
ประกัน โอ้อัดตัวคุยยอมเลยวะ ตายวะ
บักกอนยิ่งบักกันเนาะ
เออ
อัดตัวเอาบักเทพเห็นให้ไหนมุ้งไหนแม่งเหรียญอัดตัว
ต่อบอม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 ในแม่ง
เขาหนึ่งเกมเดียวเพื่อนเลยว่าเพื่อนเกมเดียว อาตัวอ่ะจัง
งอนเลยแหละไล่เลย
นี่บัตรนี่วะ นี่ปันบอกมึงยังไม่คืนกูเลยมึงยังบีบกูอยู่เลย
ผู้ไหนมาน่ะ บอกกูงูกูเลยเหี้ยของ
มาทำไม เอาวัน
มีแต่ใจเนาะ ยังก่อน
เอาไปเห็นอ่ะ
3-2 3-2แตก โอ้1-1ได้2ครับ
เขายิงหัวอะไรเด้
เออ
เลยอีมะนาวไปแล้ว
คือก่อน เล่นอยู่
เย็ดเย็ดเย็ด
เขาเล่นยังไม่เสร็จเลย เล่นได้2-3ไป
ทำไมเข้าเร็วจังเลย
เขายังไม่เสร็จเลย
มึงอยู่ใส่เนี่ย
นี่ ออกมาผมดูกัน
เฮ้ย
แดงไป กันบัตกันบัต เอาตายกัน มาลง โอ้ยเยี่ยมไปซ้ำผมอยู่ ไอ้เหี้ยอีโก้ย นี่เป็นกอซ่ามึงเจอดับแค่ เกมมันทีก็เจอกู
มันไปลงอาหาร มันไปลงอาหารเนี่ย มันไปลงแต่ โอ้ยพ่อไปแล้วนี่
ที่ข้างในแบบที่เกาะ
วันที่27ครับ
ปั๊บหนึ่งที ปั๊บสองที
เช็คในระบบให้เนาะ
สเนโวสโคโวสกิน
กล้องผม ว่าของเอิญเป็นเลข
นี่ไง
1 2 3 4 5 2 3 4 5 ชนละวัด โอ้ย 6 7
มาครับ
8
มาครับ
9 10 11 12 13 ปฏิภาณ 14 15 อนุชิต
สตองสกิลสโค
นิกร อะไร เอกภพ มันเป็นอะไร
ชุบชุบมาละ กูเนี่ยวะ
กนกวานเข็มศิลา
ขอไว้กับรับตัวดิมันขนาดอะ
ใครอ่ะ
ตาที่จะขอให้พา
กัญญา ผู้หญิงครบไหม
ครบค่ะ
กูอัดตัวกูยับอีกแล้ว
วันนี้จะไม่ให้โจทย์
เย่
จะให้นั่งฟังเฉย
ขอไป ไปขอ
ๆเราจะสรุปทุกอย่างที่เราเรียนมา สรุปเราเรียนเรื่องอะไรลูก
ถึงจะมีเพื่อนอะไร
ถ้าไม่ฟังจะให้โจทย์ทันที
กินเขาเลยมั้งครับ
แต่ไม่ต้องเรียนเปิดอะไรเนี่ย
ได้ไหมว่า
ขอรอขอรอมีรอโอ้ระเบิดเลย
เด็ก
นะ เซฟให้ตายดิ
เทพนิมิตหยุดได้แล้ว
ครับผม
อยากจดไหม
ไม่ครับ
จดก็หยุด
ปั๊มยากัน เรื่องไม่ได้ค้างไว้มันจะปั๊มยาผมด้วยดินด้วย
ไปมาถึงซ้ำเติม
มันตั้งไว้
แค่ตัวแปรเดียวแล้วน่าจะมาสิ เราจะพูดเรื่องอื่นแล้วรู้ไหมเนี่ย
เราจะพูดเรื่องอัตราส่วนและ
เอาเลยพอไม่ได้โอเคมาเดี๋ยวพอปั๊มยานะ เดี๋ยวว่าตายก่อนมัน ตอนนี้ถึงนี่ครับ เดี๋ยวปั๊มยาด้วยนะ
ปกติอาคารมปลายเขาเรียนที่ไหนกัน
อาคารสี่
ทำไมเห็นเขามาเรียนที่นี่
เขาเรียนอันนี้หรือเปล่าวิทยาศาสตร์
ถามเฉย
ทำไมคะ
ไม่ถามเฉย
มปลาย ครูมีเด็กใช่ไหมคะ มีเด็กอยู่มปลาย
มีแค่พี่ค่ะ
ฮะ มีแค่พี่ ฮะมีแค่น้องไม่ใช่เหรอครู
น้องมีพี่สาวมีน้อง
พี่สาวอยู่มปลาย
ฮะ
หัวเครื่องไม้ง่วงสุดก็หัวทุกคน
เดี๋ยวนะขอชาร์จแบตเอง
ปากกาแป๊บนึง ครูชาร์จทั้งวันก็ได้
โอเคครับ
โอ้ยไม่ใช่อย่างนี้
เรียนวิชาร้องเพลงครับ
เทพนิมิตหนึ่ง
เชี่ย ไปเลย ตายตายเถอะ
เอาเมื่อไหร่สองคนนี้จะขึ้นมาเนี่ย
สีเล็กกินอยู่ครับ
ผู้ใดเด็กเก้าอี้ ได้ไหมอ้าว แม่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 มันก็ให้โจทย์กับแบบนี้ล่ะไม่สิโจทย์นะ
ตายเลยคือได้วะ
เอามาสรุปด้วยกัน
กูจะตั้งไว้
จะจดไหม
แค่พอ
ไม่เรื่องจดกับเรียน เรียน ว่าของเจ็ดถือพูดจีจนมาไข่ถือมากเลย
เฮ้ย
เราเรียนเรื่องอะไรนะ
สมการเชิงเส้นตัวแปร
เออ สมการคืออะไรนะผู้ชาย สมการคืออะไรนะ
เครื่องหมายเข้า
รู้จักเพราะว่าเขาเรียนเรื่องอย่างเนี้ย
ให้อ้ายแค่
มันเริ่ม
เออ
หัวอ้าย
เอาว่าที่เบอร์ไหน
แต่ครูถามว่าสมการแปลว่าอะไร สมการคืออะไรคะ
แล้ว
ตอบเลยตอบได้เลย คือประโยคสัญลักษณ์ ทางคณิตศาสตร์ที่มีเครื่องหมาย
แบทหน่อยหนู
อันนี้เป็นสมการไหม เป็น อันนี้เป็นสมการไหม
เป็น
เป็นสมการที่เป็นเท็จหรือเป็นจริง เออ ง่ายไหมทีเนี้ย
ง่าย
แล้วถามหน่อย สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว อันนี้เรียกว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะว่าตัวแปรคือตัวไหน เอ๊ะ เออ ตัวแปรคือตัวที่ไม่ทราบค่า เข้าใจหรือยังทีเนี้ย
เข้าใจค่ะเข้าใจ
แล้วถ้าครูบอกว่าอย่างนี้ล่ะ y บวก x เท่ากับ10เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวไหม
ไม่
ไม่มีกี่ตัวแปร
สอง
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
เอ อ แล้วมันยากตรงไหน มีรักเขาไม่เห็นยากเลย
โอ้ยอย่าเปิดแล้วกู
กู
กูก่อน
โอ๊ย
เปิดพัดลมให้กูโรด
ยุ่ง
อะไรนะ
มึงร้อนอยู่นี่
อันช้ำดุดอันช้ำดุด
แม่งเนี่ย
เอาแล้วมึงสร้างอย่างล่ะ
เด็กไก่กู
เอ้ยเพราะล่ะ
ไก่เป็นขาไป
ใกล้กันเลยเนี่ยมัน
เด็กไก่
แล้วกลัวใกล้
หมู
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะถ้าครูบอกว่าให้แก้สมการข้อนี้ตัวไหนคือตัวแปรลูก
ตัวเอ็น
เออ n คือตัวแปร ต้องแก้ยังไงข้อนี้อ่ะ
เอา50
50ไปทำอะไร
ไปลบกับ80
โอ๊ย
เอา80
ไม่ใช่ครูบอกแล้วว่า ถ้าเห็นตัวแปรกับตัวเลขย้ายอะไรง่ายที่สุด
ย้ายตัวเลข
แสดงว่าย้าย50ไปทำอะไร
ไปลบกับ8 690
เออถึงมาลบกับ8 8ไหม
อันนู้นเอาเบอร์หน้าก็เอาแล้วเป็นกะโอนกับเป็น640
เออ640ทำยังไงต่อ
ย้าย80ไป
ไปอะไร
ไปลบไป
โอ๊ย
ไปคูณ
โอ๊ย
ไปหา
มันคูณกันอยู่ย้ายไปอะไร
ไปหา
เออหารได้เท่าไหร่
เจ็ดได้เจ็ด
82เป็นเท่าไหร่วะ
เจ็ด
8 1เป็น8 8 8 8
64
ก็จะเรียง0ตัด0 8 1เป็น8 8 8โอเคแก้สมการเป็นหรือยัง
เดี๋ยว
โอ้ยฉันกลัวพวกเธอเห็นโจทย์ปัญหาแล้วจะทำไม่เป็นไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเข้าใจหรือยังผู้ชาย
ใช่ครับ
ผมยังก่อนผมยังก่อนไอ้
ไม่
เอาล่ะเอาให้กินน้ำขวดเดียว
ถ้าจะพูดโจทย์ปัญหาก็กลัวจะทำไม่ได้ ข้อนี้สิเฮ้ยข้อนี้สิ
เอา
เอาตัวเลขไปอยู่กับตัวเลขตัวแปรอยู่กับตัวแปร
เอาแปดเอาแปดเอาแปด อนุวัฒน์อนุวัฒน์
ฮะ
อนุวัฒน์โอนให้
เอา-2ไปบวก8ย้าย-2มาบวก8ใช่ไหม
ได้โอนไปแล้ว700
ยังไงต่อ ไม่รู้ว่า
เอาบวกกัน
ทำยังไงต่อ
มา10เป็น10
ฮะ
เอาบวกกัน
อะไรบวกกัน
เอา8บวก2
นะครูเขียนตามเลยนะ
เท่ากับ10
เอายังไงต่อ
เอา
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 เอา7
เอา7อะไร
7ไปคูณ2
ข้อนี้ครูเคยให้ทำแล้ว8ล้านค่ะ
เอา7
ข้อนี้ทำยังไง
เอา10ไป
เดี๋ยวไปให้ เอาตัวเลขไปอยู่กับตัวเลขตัวแปรอยู่กับตัวแปร
หนูยังไม่รู้เลยเอา
เฮ้ย
2 x
ถ้าอันนี้มันเป็นตัวเลขหนูย้ายตัวเลขมาฝั่งขวาใช่ไหม แสดงว่าหนูก็ต้องเอาตัวแปรมาฝั่งนี้สิ เข้าใจหรือยังเอาอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะอย่างนั้นแหละครับ
เอาตายเช็คข้อสอบไปปะเนี่ยอ่ะดูนี่ อันนี้คือตัวแปร ตัวแปร ตัวเลข ตัวเลข แต่ครูอยากให้ตัวเลขอยู่กับตัวเลข ตัวแปรอยู่กับตัวแปร เข้าใจหรือยัง ครูเลยย้าย-2มาบวกกับ8ด้านซ้ายมือจะเหลือแค่ 7x หนูก็เอาบวก 2x มาลบกับ 7x เข้าใจยัง
แล้วครับ
7x ลบ 2x ได้เท่าไหร่
7x ลบ 2x เท่ากับ
คุณว่าแปดยัง
9 9
9x 9x ได้ไงมันลบกันค่ะ
5x
เออ8บวก2
เป็น10
ทำยังไงต่อ อยากได้ x ตัวเดียว
จะได้ x ตัวเดียว5
เอา5มาทำอะไร
5
เอาสิเอา5มาหารใช่ไหม
เอาเท่ากับ2
เออ ยังจะเอา10มาอีก ถ้าอยากได้ x ตัวเดียวทำยังไงก็ได้ให้ตัวเลขมันออกไปโอเค
หาร
เออใครยังไม่ได้กลัวทำข้อสอบไม่ได้อะเห็นข้อสอบแล้วมันยาก ครูไม่ได้เป็นคนทำ ถ้าครูจะขึ้นโจทย์ปัญหาก็กลัวจะทำไม่ได้ ชอบไหมเวลาเป็นโจทย์ปัญหา มันยากเนาะ เนี่ยอย่างเช่น เตยมีเงิน 500 บาท 2 เท่าของจำนวนเงินส่วนที่ต้นมีมากกว่าเตยเท่ากับ 150 จงหาว่าต้นมีเงินกี่บาท อย่างเงี้ยกลัวทำไม่ได้
ไม่งั้นที่หลังก็ต้องมาใส่
เป็นอะไร
ไม่ฐานะของได้ถูก อะไร มันใช้หนูไปซื้อของค่ะแล้วมันให้ตังค์มันจะมาขอตังค์
จริงๆของที่หนูก็มีแค่นี้แหละ
ไม่อันนี้ก็30 บาทของยางมันบอกถึงราคาแล้ว พอไกลมันแพง ก็คือ
ให้ครูขึ้นเรื่องอื่นได้หรือยังเข้าใจหรือยัง
นี่เลยอนาคตเราไปขาย
เข้าใจหรือยังอะเรื่องนี้ เอาจาก basic เลยนะ basic basic เลยนะ